ร้อนแรงกว่าแสงแดดเดือนเมษามหาสงกรานต์วันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิตย์แผดแสงกล้าแผ่นดินแผดเสียงก้อง เมื่อพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์และโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์นายกเออภินันท์ชาวลิตดรกนกเกชาติสสยุทธการรัตนมาศประกาศส่งเสริมสร้างสรรค์จัดการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกเงินมหาสงกรานต์ส่งเสริมมวยไทยรากหญ้าเมืองคอน นี่คือมหกรรมคนชนคนสถานวงการมวยไทยวันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้ณสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชวันเสาร์ที่ หก เมษายนสุดอหังกามหาการเมื่อมวยไทยรากหญ้านักรบพริกขี้หนูนักสู้พันดุนักชกจอมเพชรสิบกว่าคู่โคจรมาปะทุปะทะด้วยพิษสงมวยไทยชิงชัยชิงแชมป์ศึกชิงแชมป์โล่เงินมหาสงกรานต์ส่งเสริมมวยไทยรากหญ้าเมืองคอน ดูเจ้าสันสิทธิ์น้องวิวต่อกรพรนาบีสอภูมิพัฒน์ ส้มคลาสสิกห้างทองนพเก้าฟาดอีกฟ้าบังกิบท่าทลา สุดแสบสุดเผ็ดเมื่อเพชรซีต้านายกเอท่าทลาเดินหน้าชะชันชัยสอนพิชัยชิงแชมป์ว่างสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียม ดูก้องฟ้าสิทธิ์ลมใต้แตกหักกับเจ้าป้าดังสอเลขากอบชิงแชมป์ว่างสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมลือลั่นปัตตภีเมื่อยอดโอทีเกียรติเทวฤทธิ์ฟิตกับไกรทองพิยุผ้าใบชิงแชมป์ว่างสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมสุดพยองเมื่อสองแผ่นดินต่อชินรัฐฟัดฟาดกับศิวนาถนายกเอท่าทลาชิงแชมป์ว่างชมรมมวยไทยนครศรีธรรมราชพิกัด ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม สุดระห่ำเมื่อยอดกตัญญูเฉียบสุราชเดินหน้าถล่มปูลมเกียรติอำนาจชิงแชมป์ว่างชมรมมวยไทยนครศรีธรรมราชพิกัด สามสิบหก กิโลกรัม สุดโหดสุดมันดูวันชนะชอสุกมายิมทิมแทงธนันชัยสอโชคชัยชิงแชมป์ว่างสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมพิกัด ยี่สิบห้า กิโลกรัม มากันครบพบกันแล้วมวยไทยทุกคู่สูสีคู่ขี้น่าดูน่าลุ้นน่าเชียร์สนุกสุดมันเร้าใจใส่กันดุเดือดเชียร์กันรุนแรงศึกชิงแชมป์โล่เงินมหาสงกรานต์ส่งเสริมมวยไทยรากหญ้าเมืองคอนนี่คือศึกใหม่สุดใหญ่มหามันแซ่บสันแห่งปีหกเจ็ดแม้จะเป็นมวยเล็กรากหญ้าแต่หานกล้าสุดมหาบลัย ศึกมวยไทยยิ่งใหญ่วาระนี้ขอขอบพระคุณผู้จัดการเชิดแสงจันทร์ร้อยตำรวจโทสมใจนกเพชรดาบตำรวจมนชัยผ่องใสเซียนวุฒิชอวดจ่าสิบตำรวจบัญชาการขุนจันทร์พดเคเคขนอมหมูครัวริมบึงโกเกลคู่ขวางและกล้วยฉวางอึ้งอุบลจิมมี่วาดี้ร่วมส่งเสริมสนับสนุนคู่มวยไทยรากหญ้า เก่งสุดกล้าซ่าสุดฤทธิ์พิษมวยไทยศึกชิงแชมป์โลกเงินมหาสงกรานต์ส่งเสริมมวยไทยรากหญ้าเมืองคอนศึกแห่งความมันลือลั่นทั่วแดนใต้วันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้พบกันที่สนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมตรงข้ามห้างเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนครแห่งกีฬาเจอจ้าด้วยมวยไทยมวยไทย
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขมาร่วมสนุกในวันสงกรานต์